ความสำเร็จจากการเพาะเห็ดปลวกเห็ดโคนในป่าสวนยาง การเก็บเห็ดในป่าสวนยางหลังจากการเพาะเห็ดปลวกหรือเห็ดโคนด้วยจอมปลวก เป็นกระบวนการที่น่าสนใจและให้ผลลัพธ์ที่ดีมากขึ้นด้วยเทคนิคที่เหมาะสม การเพาะเห็ดปลวกโดยใช้จอมปลวกเป็นวิธีการที่ทำให้เราได้เห็ดคุณภาพดี และสามารถเพิ่มผลผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่ง เตรียมความพร้อมก่อนเก็บเห็ด ก่อนเริ่มเก็บเห็ดตรวจสอบสภาพของจอมปลวกและเห็ดที่กำลังเจริญเติบโต การตรวจสอบจะช่วยให้แน่ใจว่าเห็ดมีความพร้อม ที่จะเก็บและไม่มีปัญหาที่อาจทำให้เห็ดเสียหาย ในขั้นตอนต่อไป สอง การเก็บเห็ด ใช้มือหรืออุปกรณ์ที่สะอาดในการเก็บเห็ด หลีกเลี่ยงการดึงหรือดัดเห็ดให้เสียหาย วิธีที่ดีที่สุดคือการใช้มือหมุนเบาๆ เพื่อให้เห็ดหลุดออกจากจอมปลวก โดยไม่ทำให้รากเสียหาย แต่ถ้าไม่มีจะใช้อุปกรณ์ที่ทำด้วยอลูมิเนียมก็ได้เหมือนกัน สาม การจัดเก็บและบำรุงรักษา หลังจากเก็บเห็ดเสร็จควรทำความสะอาดเห็ด และจัดเก็บในที่แห้งและเย็นเพื่อรักษาคุณภาพ การบำรุงรักษาอย่างเหมาะสมจะช่วยให้เห็ด มีอายุการเก็บรักษานานและคงรสชาติที่ดีไว้ได้นานขึ้น สี่ การบำรุงดูแลจอมปลวก การดูแลจอมปลวกให้ดีจะช่วยให้สามารถผลิตเห็ดได้ต่อเนื่อง คอยตรวจสอบความชื้นและสภาพแวดล้อมของจอมปลวกอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เห็ดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น การเก็บเห็ดในป่าสวนยางด้วยวิธีการเพาะเห็ดปลวกด้วยจอมปลวก ซึ่งมีปลวกเป็นผู้สร้างเชื้อราให้กับเห็ด และแพร่กระจายเชื้อเห็ดไปทั่วพื้นที่ได้เป็นอย่างดี ไม่เพียงแต่เพิ่มผลผลิต แต่ยังช่วยเพิ่มคุณภาพของเห็ดที่ได้ ทำให้สามารถนำไปใช้งานได้หลากหลาย และมีมูลค่าสูงขึ้น การเลือกเก็บดอกเห็ดที่บานแล้ว แทนที่จะเป็นดอกที่ตูมอยู่มีเหตุผลหลายประการดังนี้ หนึ่ง การเติบโตและพัฒนาการ ดอกเห็ดที่บานมีการพัฒนาเต็มที่แล้ว และพร้อมสำหรับการเก็บเกี่ยว ซึ่งหมายความว่าเห็ดจะมีคุณภาพดีและเต็มไปด้วยสปอร์ เป็นส่วนสำคัญในการขยายพันธุ์และการเก็บเกี่ยวครั้งถัดไปด้วย สอง รสชาติและเนื้อสัมผัส ดอกเห็ดที่บานแล้วมักมีรสชาติและเนื้อสัมผัสที่ดีที่สุด เมื่อเปรียบเทียบกับดอกเห็ดที่ยังตูมอยู่ ซึ่งอาจมีเนื้อที่แข็งและรสชาติที่ไม่เต็มที่ สาม ความเสี่ยงจากเชื้อโรคและศัตรูพืช ดอกเห็ดที่บานแล้วมีโอกาสน้อยกว่าที่จะมีปัญหาเรื่องเชื้อโรคหรือศัตรูพืช เนื่องจากเห็ดตูมอาจยังไม่แข็งแรงพอและเสี่ยงต่อการเกิดโรค สี่ การจัดการและการผลิต การเก็บดอกเห็ดที่บานแล้วทำให้การจัดการ และการผลิตมีประสิทธิภาพมากขึ้น เห็ดที่บานแล้วมักมีปริมาณสปอร์และสารอาหารมากกว่าดอกที่ตูม ซึ่งจะช่วยให้การผลิตเห็ดในอนาคตมีคุณภาพดีขึ้น การเลือกเก็บดอกเห็ดที่บานแล้วจึงเป็นวิธีที่เหมาะสม เพื่อให้ได้เห็ดที่มีคุณภาพสูงสุด และมีผลผลิตที่ดีที่สุด